เราจะมาเล่นเกม นั่นเองเนาะฮะ คือเกม Super Sus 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 แล้วก็อันนี้เขาอัปเดตใหม่ แล้วก็ไปเล่นโหมดคู่กัน เล่นให้ดูเฉยๆนะ แต่ไม่รู้จะได้ฆาตกรหรือเปล่า อาจจะดังนิดนึงหนึ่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 ง ไม่มีคนเล่น เอานี้ก็ได้
สั่งมันไปตอนไหน
ถ่ายคลิป
ไอติมเปล่าไม่รู้
เฮ้ยอย่าพูดเสียงดังนะ อย่าพูดเสียงดังนะ เดี๋ยวเสียงออกคลิป
แต่ตอนเนี้ยมัน้มีโปร
โอ ดาวอุ้ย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 ชนกล้องนะคะชนกล้องชนกล้อง
สั่งแปด
โทษที
สั่งสองคอร์สอะ
โอ้ได้ฆาตกรด้วย
ไอติมมะ
นะเชิดหุ่นดีกว่านะคะ
ที่ใส่ทุเรียนอันนี้หรือเปล่า
แล้วเราก็เอา วิ่ง
ไอติมปะ ไอติมไหมอะไอติมรสไอทุเรียนจากทุเรียนอันนี้ปะ
เป็นกับดาวเด่นด้วย
Tuesday วันอังคารไง
Tuesday วันอังคาร
เอาวันอังคารพี่ไอบอก Tuesday วันอังคาร
กำลังถ่ายคลิปอยู่ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ ถ่ายคลิปอยู่ด้วยนะ
วันอังคารไอบอกวันอังคาร
ถ่ายคลิปอยู่
Tuesday
จะตีเปิดบุญ
คอร์สใช่ไหม
สันนันนัน สันนันนันนะจะใช้จะดิ
อ๋อ
จะดิเปิดบุญ
สกูป
ขอปิดประตู
เอาพี่แต่ว่า
ก่อนนะคะทุกคน
ไอ้มันมีอีกอันหนึ่งอะเป็นที่เป็นกระป๋องอะหนึ่งแถมหนึ่งกันอะ
ปิดประตู
แต่ต้องสั่งในไลน์แมนมั้ง
ตอนนี้นะคะปิดประตูอยู่ ซึ่งไม่มีใครมาเข้ามาได้นอกจากมุดท่อนี้เข้ามา
หนูเป็นสมาชิกอยู่ หนูเป็นสมาชิกสเวนเซ่นอยู่
สวัสดีจ้ะ
อืม
ไม่เอาดีกว่า เรานะคะ ตอนนี้เราฆ่าได้แล้ว แต่ว่าเราอะจะฆ่าใครล่ะ
เป็นมาชิกอยู่
เฮ้ยทำไมมีสองคนอะ
ถามไอ้สาวอยู่บอกว่าทิมเบอร์ลิง เห็นเดินไปท็อปบ่อย ไอ้สาวบอกว่ามันก็อันใหญ่อยู่พี่แต่มันไม่แต่เวลานั้นไม่ใช่เวลากินก็เลยไม่ได้อยากมันบอก
เรามุดท่อมาแล้วนะคะ เฮ้ยแต่ท่อนี้มีคนอะเอาท่อนี้ก็ได้ ตอนนี้นะเราจะไม่เปิดไมค์ทั้ง ทุกตอนเลยนะตอนนี้จะไม่เปิดไมค์ ตอนนี้เราช่วยคนได้แล้วแต่ว่าเราต้องกระโดดท่อก่อนเพราะ เราต้องใช้การกระโดดท่อให้เป็นประโยชน์นะคะทุกคน แต่ยังไม่มีใครเปิดไฟสักคนเลย เราต้องไปฆ่าคนอีก เราจะไม่ฆ่าคนอีกไม่ได้นะคะ ถ้าเราไม่ฆ่าอีกแพ้แน่ เราก็จะไปหาคนกัน มีศพ มีศพ มีศพเกินเลย ศพเกินเลย ศพเกินเลย วิ่งดีกว่า วิ่ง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  เจอศพเกลือนเลยค่ะ โอ้ ตายเกือบทั้งยานอะ โอ้โห เหลือกันแค่3คน งั้นโหวตน้ำเงินไป ยังไงก็แพ้อยู่แล้วอะลูกเรืออะ อู้อู้อู้โอ้ฉันโจมตีไป2คน แต่ทำไมเพื่อนโจมตีเยอะจัง
เออเพิ่งโทรถามอ๋ออันนี้อะไรวะเนี่ย
เพื่อนโจมตีเยอะมากอะ
ของเจ้านาย
อ่ะ งั้นโหวตน้ำเงินไป โหวตน้ำเงินไป โหวตน้ำเงินไป ว้าฮ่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 ายังไงฆาตกรก็ชนะอยู่แล้วอะ อาจจะเป็นตากะหรือไม่ก็สะกดจิตนะ เราก็เลยยังอยู่กันได้สำหรับนี้ เราฆาตกร2คนเลย นี่ ขยับกล้องให้นะฮะ ยูฮูชนะ แต่คนนี้ MVP เพราะคนนี้เขาคาอยู่มวกเลยอะ คาอยู่มวก
เออสงสัยแกไปใต้บอกพี่
แต่ เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกตาหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
ไม่อ่านไลน์เลย
เดี๋ยวเล่นให้ดูอีกตาหนึ่งนะ
น่าจะ
อาจจะไม่เห็นนะ เพราะว่า มันอยู่ใกล้อะ เดี๋ยวกล้องออกให้
แกถามพี่ซูดิไปมีคอจริงมั้ย
แม่ คลิปอยู่นะคะ
ถ้าพี่ไม่ความจำเสื่อม
เฮ้ยกด สวัสดีจ้า ตุ๊ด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 ตีตีตัดตุ๊ดตุ๊ดแบตเหลือ 57
ถ้าพี่ไม่ความจำเสื่อม เพราะว่าอะไรนะ
ดาวเด่น
พอพรุ่งนี้จะได้มาแต่เช้าเดี๋
ดาวเด่น โอ้ my god คนนั้นดาวเด่นอีกแล้ว
ยวมาสายมา เราไม่ได้สายนะแต่เขาจะหาว่าเรามาสายไม่ได้เปิดรั้ว
อยากได้กลาง ลูกเรือ จรวดนะ เอานายอำเภอไป
แกเปิดไม่เป็นหรือว่าแกยังไงวะพี่ผมก็ไม่เคยถามแก
เราจะ วันนี้นะคะ เราจะเล่นฆาตกร1โล แล้วก็ลูกเรือ1โล แล้วก็ทำให้ได้กลาง
ไอ้สาวก็ไม่ไอ้ตอนที่ว่าพ่อมาวันนั้นน่ะที่พ่อว่าเราอะ
ให้ได้นะคะ อยากได้กลางอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าอยากได้กลางนะเพราะว่า
ว่า เรามา แกก็ไม่ได้ให้สาวเปิดให้อะ
จริงๆแล้วอ่ะอยากได้มาก
ก็เลยงงว่าแกเปิดไม่เป็น
แต่ว่ามีกริ้นอาจจะช่วยลูกเรือได้
หรือแกไม่อยาก
เผาไก่ก่อน
แชร์ก็ชอบหมุนไม่แชร์
ภารกิจอยู่ไหนสิ ห้องทำนาย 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 นี่ห้องแลบเวทมนต์ ห้องทำนาย
อ่ะแล้วสรุปสั่งแบ็คแคนยอนกันป่ะน่ะ เอ้ยไม่ใช่ตาบัคพูดผิด
อุ้ย ดาวเด่นตายเหรอ ที่เป็นฆาตกรเมื่อรอบที่แล้ว
ไอ้สาว <laughs> ไอ้สาวคงไม่กินแล้ว
มีใครเห็นใครฆ่าไหมฮะ สีน้ำตาล
นัจจรีไงพี่
เปิดเสียง
เหรอ
ทุกคนโหวตสีเขียวเหรอ สีเขียวใช่ไหม
หืม
แต่มันคือถ้ามันแป๊บนึงถ้าคือแบบถ้ามีผู้คุมวิญญาณนะคือถ้าฆาตกรตายแล้วอะถ้ามีคนตายอีกอะฆาตกรจะสิงนะ
กาแฟมันแพงเกินเนาะ
มันจะสิงได้
เสียงเหมือนมอไซค์เลย
ถ้าผู้คุมวิญญาณอะ
ไอ้ดูดิใคร ไม่ใช่บ้านเราหรือบ้านเรา
บ้านเราเป็นแฟด
ไปเหรอเป็ดมาเอาแล้วเหรอหรือมาส่งของ
ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ย
เมื่อวานเออเมื่อวานซอรอนานไหมนะ
เบบี้ตัวแฝงนะฮะ เบบี้คือตัวแฝง แต่เราไม่รู้แล้วอะว่าใครเป็น
มีไอติมชีสด้วยพี่แอนเซเว่น เพิ่งเห็นเนี่ย <laughs> มันเด้งขึ้น เนี่ย ได้ยินเสียงนะ เหรอเนี่ยจอดอยู่เนี่ยพี่ เนี่ยจอดอยู่พี่แอนเนี่ยของใครอ่ะเนี่ยจ่ายตังค์มาอยู่เอ้าทำไมเขาไม่มาพร้อมไม่รู้
โอ้ my god โอเคโอเค โอเค
ไปออกไปแล้วเห็นตอนเขาเดินออกมา
โอเคน้ำเงิน โอเคโอเค
เออจ่ายตังค์มาอยู่เมื่อกี้ไอ้สาหรือเปล่า
ไปด้วยกันก็แล้วกันนะ
ไม่รู้อ่ะ อ๋ออ้าวแล้วเขาเออของพี่ก็มาแล้วใช่ไหม
อยู่ใสนี่
เออแล้วทำไมไม่มาพร้อมกันวะ ไอติมชีส
งานงอกแล้วไงล่ะ เพราะว่าหนูอ่ะโดนแบบสะกดจิตอะค่ะ น้ำเงินคือสะกดจิตนะ แต่เขาสะกดจิตหนูนั่นเอง เมื่อกี้เราอยู่กับสีน้ำเงินนะ
อ๋อ
ให้แป๊บนึงนะ ทำไมเขาบอกว่าสีชมพูเป็นคนฆ่าแต่คนที่พูดอยู่นะคือสีชมพูนะ ว่าตายให้ <laughs> อย่าโหวตมั่ว อย่าโหวตมั่ว มีโจ๊กเกอร์ อย่าโหวตมั่ว อย่าโหวตมั่ว ข้ามก่อน มีโจ๊กเกอร์ มีโจ๊กเกอร์
อ๋อพี่เมย์จะบอกไอ้เรื่องเช็คอะค่ะ
อย่ามั่วนะ อย่ามั่วมีโจ๊กเกอร์
เขานับถัดไปแล้วก็ดูวันด้วย
มีโจ๊กเกอร์ มีโจ๊กเกอร์มีโจ๊กเกอร์ อย่าโหวตโจ๊กเกอร์ เดี๋ยวเผื่อไปโหวตโดนโจ๊กเกอร์อย่าไปสงสัยใครมั่ว
อย่างสมมติว่าตีเดือนสิบอะก็จะนับขึ้นหน้าไปอะ เดือนชนเดือนนะคะก็เป็น11
เราต้องเห็นก่อนว่าเขาฆ่าจริงๆอ่ะ
มันก็หมดอายุพอดีแล้วก็เดือนสี่
เราถึงจะบอกได้
แต่ก็ต้องดูวันที่ด้วยอ่าฮะ เมื่อเช้าเช็คก็เข้าแล้ว <laughs> เข้าให้คุณวิสาแล้ว
ทำคลิปอยู่
ไม่ไม่
ชมพูโหวตเราทำไม
ตังค์ไม่ค่อยมีก็เลยไม่ได้เอาเข้าแย่ที่เก็บเนี่ยยืมคืนกรรมการให้พี่อืม
อ่ะ ฮะ ชมพูโหวตเราทำไมโหวตชมพูโหวตเราทำไม
โอ้พี่
พูเราทำไม
ใช่พี่
ไม่ใช่ตัวแฝง
ช่วงนี้เหนื่อยจริงๆเมื่อคืนก็พาลูกไปเอาเที่ยวกลางคืนมา
เหลือตัวแฝงอีกหนึ่งคน แล้วก็เหลือใครก็ไม่รู้เนี่ย
แมคโดนัลล์มันมีชุด Happy Meal เป็นชุดของซานริโอ
เราเชื่อใจน้ำเงินเราก็เลยจะไปในกาบน้ำเงิน
แล้วมันต้องไปรอตั้งแต่หลังเที่ยงคืนชอบสิพี่คุโรมิเมื่อคืนเต็มลายคุโรมิ
น้ำเงินอยู่ไหนหรอ น้ำเงิน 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 โอเค
เออสวนสยามออมมานี่เลยนะโอ้คนเยอะมากพี่กว่าจะกลับถึงบ้านตีหนึ่งอะ
ไปเลย ไปเร็ว ไปเร็ว
ยังอยู่ยังอยู่คนเยอะที่จอดไม่ค่อยมี
10 9 8
อืม เป็นชุด Happy Meal แต่หมดแล้วแหละเพราะส่วนใหญ่มันหมดตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองได้24 ชั่วโมงอ่ะอืมเป็นไอตัวการ์ตูนอันเล็กๆที่ห้อยกระเป๋า
เสร็จแล้ว
ของซานริโอไงพวกคิตตี้ซีนามอนคุโรมิอะไรพวกนี้ไง
น้ำเงินฉันเชื่อใจเธอเพื่อน
มันมี10แบบ อืมเอามาเล่นชอบไง
อ่ะ โอเค
โอ้ยแม่มันกับป้ามันเหนื่อย
ถึงแม้เป็นนายอำเภอก็โดนสะกดจิต
โอ้ยจะพร้อมแต่เมื่อคืนคึกคักไงอืมตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ไปสะกดจิต
นอนกลางวันด้วยปกตินอนกลางวันอืม
โดนสะกดจิต
เดี๋ยวส่งรูปให้ดูอืม
โดนสะกดจิตแล้วหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวส่งรูปให้ดูแต่ไออาทิตย์แรกไออาทิตย์แรกอ่ะไม่ทันมันเป็นซีนามอนกับ
ขอกลางได้ไหม ต้องการกลางอ่ะทำคลิปอยู่
คิตตี้เราไม่รู้ไงนึกว่าซื้อตอนเช้าได้
น้ำเงินฉันทำคลิปอยู่นะเมื่อกี้ที่ฉันเล่นกับคุณ
แต่ของมันหมดตั้งแต่ตอน ถ้าเป็น24 ชั่วโมงมันหมดตั้งแต่ตีสอง อืม แต่ละสาขานะพี่ขายดีมาก
ตอนนี้ฉันอยากได้กลางมากเลยอะ
แล้วก็ไอ้ที่เปิด 6 โมงเช้าอ่ะก็หมดตั้งแต่ตอนยังไม่ 8 โมงเลยพี่แต่วันนั้นแหละไออาทิตย์ที่สองจะเป็น
เพราะว่าฉันต้อง ทำคลิปแบบได้ฆาตกรบทหนึ่งแล้วก็ได้ลูกเรือบทหนึ่งแล้วก็ได้ตัวกลางบทหนึ่งอะ
ไมเมโลดี้กับ ตัว อะไรวะกบอ่ะ
แต่เธออย่า
เคโลอ่ะ แต่นางก็เลยได้เคโลมาแต่ไมเมโลดี้ยังไม่ได้เพราะของหมดไม่ทัน
เอ้ยคุโรมิ คุโรมิ
อืมแล้วอาทิตย์เนี้ยอาทิตย์เนี้ย
นี่นะคะทุกคนคุโรมิ
อาทิตย์เนี้ยเป็นคุโรมิคือทุกคนอยากได้หมดพี่เมื่อคืนสามีบอกว่าตอนที่หนูยืนต่อคิวอ่ะเป็นร้อยคนนะพี่อืม
อันนี้
อืม ไม่หลับไม่นอนกันมันมีพวกหิ้ว
ลูกเรืออีกแล้วนะคะทุกคนไม่เป็นไรเนาะ
มันเป็นชุด Happy Meal 109 บาท
เพราะว่า
อืมแล้วก็ได้ตุ๊กตามาหน่อยนึงตัวมันเหมือนเป็นห้อยกระเป๋าอ่ะอืม
ขออนุญาตเล่นแค่2 ตา นะเพราะว่า ไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไป
109 บาท
แล้วเดี๋ยวมาเล่นต่อคลิปหน้า
ใช่ก็แต่คนน่าจะเอาไปขายต่อเพราะส่วนใหญ่เป็นพวกหิ้วอ่ะที่มันต่อคิวซื้ออ่ะ
แต่ว่า ขอเล่น อันนี้ก่อนนะคะ แต่ อันรอบนึงมันจะนานอยู่เหมือนกันนะ
อืมแต่รอบนี้มันจำกัดจำนวนเมื่อไอ้2 สัปดาห์แรกอะมันไม่ได้จำกัดจำนวนแล้วของมันหมดไวไง
โห สะกดจิตนี่ตัวปัญหาเลยนะเนี่ย
บางคนซื้อไป50 ชุดเห็นเขาบอกอะ
สะกดจิตตัวปัญหาเลยนะ
เหมือนเอาไปขายต่อนั่นแหละ อืม
สะกดจิตตัวปัญหาเลย
บอกมันอันนี้ไปอยู่หนึ่งในนั้นด้วยนะพี่
น้ำเงิน น้ำเงินเป็น น้ำเงินเป็น
โอ้แต่มัน เหนื่อยตรงไปต้องไปยืนรอ
น้ำเงินเป็น น้ำเงินเป็นนานานะ
<laughs> ยืนรอกับเวลา
น้ำเงินเป็นอีกแล้วเหรอ
เหมือนเดิม
น้ำเงินเงินเป็น
อืมอืมแต่คนเยอะอืมมันเป็นของแม็กห้างมันปิดอยู่ตอนเวลานั้นอะมันอยู่นอกข้างนอกอืมอืม
น้ำเงินเงินเป็น เป็นเป็นเป็น น้ำเงินเป็น น้ำเงินเป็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 น น้ำเงินเป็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 น
อืม แต่คนเยอะมากกว่าจะกลับถึงบ้านตีหนึ่งกว่าจะได้นอนกันตีสอง
น้ำเงินเงินเงิน เป็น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  น้ำเงินเป็น
แต่ว่าเช้าก็ต้องมาแบงค์
น้ำเงินเป็น
เออ
น้ำเงินเป็นนั่นเองนะ
แล้วก็ต้องมาแบงค์อีกดิว่าเช้า กบชีพจรกับเช้ามาพอเดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้องเอารถไปซ่อมแล้วไงอืมเข้าซ่อมอู่แล้วไง
ที่ต้องมาสั่นเพราะว่า สั่น เดี๋ยวขออนุญาตออกจากห้องก่อน
เหนื่อยมากช่วงนี้ อืม
แล้วเดี๋ยวจะเล่นสมรภูมิอวกาศให้รอบหนึ่งนะคะ
เหนื่อย เนี่ยยังหัวตื้อๆแต่ลูกแม่ง
รอบหนึ่งนะ
เหมือนกินแบงเข้าไป ไม่
สมรภูมิอวกาศนะคะนี่
แม่มันอาจจะแย่แต่ลูกอะ กินแบนเข้าไปกินมันน่ากิน
อันนี้นะ
เป็น
ทุกคน
แต่เป็นหนูก็กินหนูกินแล้วหนูกินแล้วกินก่อนไอ้กินเออหนูกินดึกทุกทีเพราะว่าหนูดึกมา3
ทุกคนจะเห็นเงานะ
คืนแล้วไงตี 2ตี 3ตี 2
ตึงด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 ึงเพิ่งเข้ามาแค่3คนเอง
แต่มันช่วยได้จริงๆ แต่มันก็ง่วง มันก็ง่วงแต่หัวมันจะไม่ตื้อใช่ใช่
ตอนนี้นะ ช่วยเข้ากันมาเยอะๆหน่อยค่ะจะทำคลิปค่ะแล้วแบตจะหมดแล้วด้วยค่ะ
เออใช่ ไม่ แต่หนูแต่ มันก็ยังมีง่วงแต่มันก็ยังดีกว่าไม่กินอ่ะเพราะว่าหาเมื่อคืนรู้หน่อย
ช่วยรีบเข้ากันมาหน่อยค่ะ ทำคลิปอยู่ค่ะใครอยากออกคลิปมาบอกได้นะคะ
ลูกหนูน่าจะได้ยินหนูลูกกินแบนไปแม่กินเนี่ยกินไปเนี่ยแบนเด็กคือคืนไม่หลับเลย แต่สุดท้ายข้าว
What the fuck
แบนหนู
คุณเป็นอะไร
ไม่มันไม่หลับเลยพี่ความจริงต้องหลับเพราะเมื่อเช้าหนูก็6
ฉันเอา
โมง 7 โมงก็นอนแล้วกว่าจะได้นอนตี
sniper เนาะ
2พี่
ไม่เอา Honey Bee ดีกว่า
แต่เมื่อวานนอนกลางวัน
เดี๋ยวไปเกาะหมอ
กินตอนแต่
ขอเกาะหน่อยนะหมอ
ตอนมาถึงออฟฟิศก็10 โมงอืม
ขอเกาะหน่อยนะหมอ
อืม
รอบต่อไปอ่ะ
อืม จริง
ขอเกาะหน่อยนะหมอหมอ เดี๋ยวเราช่วยหมอเอง
เมื่อวานเมื่อวานนอนกลางวัน
หมอหยุดก่อนหมอ
ไม่ได้หยุด
หมอเราขอเกาะหน่อยหมอ
ทั้งคืนเลยเมื่อวาน
หมอหมอ เดี๋ยวเราช่วยเธอเอง
คึกคักตื่นเต้นไงตื่นเต้นอยากได้สามีบอกว่าถ้ามันไม่ได้
เราช่วยเธอเอง
ดราม่าแน่
เราช่วยเธอเอง สี
ๆคนเยอะจริงๆพี่
หมอ เราช่วยเธอเอง เราช่วยเธอเอง เรากดให้อยู่เรากดให้รัวๆอยู่
แล้วส่วนใหญ่เขาซื้อไม่ต่ำกว่าหนึ่งชุดนะแต่มีหนูว่าซื้อชุดเดียวเป็นคนเดียว
ใช่ใช่ใช่ มีแต่คนซื้อฉี่ชุด
เจาะจงเฉพาะนี้บางทีเราซื้อแบบเหมือนเอาไปหิ้วไปขายต่อได้ไหม
ที่เราพูดอยู่คือ ตอบคนอื่นนะ
ประสบการณ์ครั้งแรกมันเหนื่อยมาก
เธอจะมาหลบตรงนี้ใช่ไหม แต่เธออย่าลืมกดป้องกันด้วยนะ
นะบอกว่า อีก2 สัปดาห์ไม่ใช่ตัวที่ชอบแล้วใช่ไหมไม่ต้องมาแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันเห็นคนเมื่อกี้ฉันเห็นคน นี่แน่
ป๊าป๊ารวนหมดเลยพี่ป๊ามันเมื่อเช้าเมื่อคืน
2 1 2 จะตีจะตีจะตี
ก็ปกติก็นอนกันดึกอยู่แล้วตี 2ตี 3ใช่ไหมบางทีก็ตี 3เกือบจะตี
เจ้าแห่งเวลาเจ้าแห่งเวลาเจ้าแห่งเวลา
3แล้วเมื่อคืนมันบอกมันจะปิดไฟเองหนูก็ว่าตอนเช้ามามันไม่ปิดไฟมันหลับไงหลับคาน่าจะ
2 1 2 1 2 1 ป้องกัน เธอไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันตีเอง
ชอบเล่นเกมด้วยไง เออหลับคาหนูก็ว่าทำไมไฟไม่ปิดแล้ว
2 1 2 1 2
ลืมตั้งนาฬิกาปลุกด้วยเมื่อเช้าดีที่ตื่นสะดุ้งตื่นมันส่วนใหญ่มันตื่น6
2 1 2 1 2 1
โมง 45หรือสี่อย่างมากคือไม่เกิน50อืม แต่หนูว่านอน เออจะตื่นเลยเออแต่ว่าแล้วก็สามีก็อะไรวะ ลืมตั้งนาฬิกาปลุกอันนึงแล้วแถมลืมชาร์จแบตพี่เมื่อเช้าแล้วว่าชาร์จแบตคือออกไปช้าดีไปทัน
ทุกคนขออีกตาหนึ่งนะขออีกตาหนึ่งขออีกตาหนึ่งขออีกตาหนึ่ง
แล้วเมื่อคืนปกติกลางคืนไม่กินข้าวไงแต่ท้องเสียว
เพราะว่ามันแพ้อะทุกคนเพราะเล่นฮันนี่บีอ่ะ
<laughs> กินไก่กับลูกเมื่อคืน เหนื่อยมากพี่
ทุกคนนี่คือน้องเราเอง นี่คือน้องเราเอง และนี่คือตัวใหม่
อืม
ในแมคโดนัลล์สวัสดีจ้ะ
ใช่ไหม
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
อืมใช่ป่ะ
ฮัลโหล เฮ้ช่วยเข้ากันมาอีกหน่อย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 
อืม
หน่อยหน่อยหน่อย
อืมหนูซื้อมามันชอบตรง
ไอ้หน่อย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 
อืม
ลาลา
แต่เนี่ยน้องบอกว่าพี่นอนดึกป่ะแต่เออแต่นอนมา3
ลาลาลา
คืนแต่ว่ามันจะเป็นเมนด้วยมั้งสิวขึ้นตรงจมูก
ลา ลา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 
ขึ้นเป็นเม็ดเม็ดเบลเลอร์ตรงจมูก
ฮัลโหลมาส
แต่ก็จะเป็นเมนด้วยแหละเพราะว่าเมนมันจะมาช่วงนี้พอดี
ิ โอเค เราจะเอาบทบาทอะไรดีนะ
พี่ก็จะปลายเดือนพอดี
เอาเจ้าแห่งเวลาดีกว่าย้อนเวลาได้
มันก็คงจะเป็นแหละ <laughs> คงมีอาการมาก่อน
เราเดี๋ยวเราค่อยย้อนตัวขึ้นมาได้เวลาเราได้แต่กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะ
แต่มันมานอนอยู่มา3 คืนแล้วไง อืม
กล้องสั่นนิดนึง
แล้วบางทีนั่งทำงานแล้วก็ติดซีรีส์จีนด้วยพี่ช่อง27
ถ้าใคร ดูไม่ไหวก็ไม่ต้องก็ได้นะแต่ว่า ดูไปเถอะ
ดูไปด้วยทำไปด้วยไอที่ยอดขายอะไรไปด้วย
อาจจะคลิปยาวนะแต่ละคลิปแต่ว่าตอนนี้
เนี่ยถ้าไม่มีอะไรดูมันก็จะหลับแล้ว
ไปตามเพื่อนก่อน
ก็เปิดทีวีดูด้วย อืม
หลบตรงนี้ได้เพื่อนหลบตรงนี้ได้
โอ้ติดจริงๆพี่อืม
อุ้ยผมบัง
แต่ไอ้ที่เพิ่งจบไป ทำงานด้วยเพิ่งจบไปจบแบบไม่ happy เลย <laughs> จบเหมือนมีภาคต่อ
สองหนึ่ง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 
ดูแล้วก็ติด
3 2 1 3 2 1
ดีที่ออกจากวงการเกาหลีนะไม่งั้นตายพี่
เจ้าแห่งเวลา
<laughs> ถ้ายังอยู่วงการเกาหลีมันก็ติดเหมือนกัน
เราเป็นเจ้าแห่งเวลา เออ
ติดงอมแงม
เราอุตส่าห์ได้เป็นเจ้าแห่งเวลาเราจะฉัน
แต่ที่ออฟฟิศก็ติดกันเยอะแต่เขา มีเวลานั่งดูไงไม่ว่างไงต้องว่าง
เราย้อนแล้วอ่ะ เพื่อน
ไม่เหมือนแบบ เราไม่มีเวลา
กิ้งก่าลงโหนเพื่อนเธอ
ส่วนใหญ่ก็นี่
กู้เราให้ได้นะ
น่าจะลงใต้มั้งอืม
เธอกู้สีเราให้ได้นะเพื่อน
หนูจะย้ายมานอนนี่เลยพี่ให้พี่สั่งชื่อพี่ก็ตู้เสื้อผ้ามาส่งก่อน
ไม่ ทุกคนขอคลิปยาวนะทุกคนขอลอง
ตู้เบลเลอร์เลย เออ แล้วมีการบอกว่าต่อไปจะเข้ามาบ่อยขึ้นเพราะกุญแจห้องทิ้งไปเลย
ขอสัก 20 นาทีนะทุกคนเพราะว่า มันเล่นไม่ได้จริงๆ
ตายบอกแต่ละคนนี่หนาวเลยมาบ่อย
ตอนนี้คือเย็นมาก
โอ้ไม่รู้เลยพี่อืม ชั้นสาม
โหมดคู่จะไม่มีใครเล่นอีกแล้ว
ยังมีห้องอยู่แต่ทำ ไว้ตั้งแต่แรกแล้วแต่ยังไม่เคยมานอนเลยอืม
เอ้ยเราไปเล่นลีกตัวแฝงดีกว่านะเพราะว่ามันสนุกมากๆเลยลีกตัวแฝง
ใช่ ร้อนพี่เวลาเดินพี่ร้อนร้อนเพราะเวลาขึ้น
นี่แน่ยูฮู
เพราะเวลาจะขึ้นห้องน้ำทีห้องน้ำส่วนใหญ่หนูจะเข้าห้องน้ำข้างบนไงร้อนมากพี่นั่งทีอะแต่มันเป็นส่วนตัวกว่าข้างล่างไงอืม
อันนี้เล่นลีกตัวแฝงให้เล่นเป็นกิจกรรมนะคะ เล่นให้อีกตาหนึ่งก็แล้วกันนะทุกคน
ไม่ได้ขึ้นไปเข้าข้างบนไง
เราอยากได้เป็นเจ้าพ่อมากเลยเจ้าพ่อคือข้าได้
อืมแต่ร้อน ร้อนจริงๆพี่แล้วช่วงนี้แดดร้อนร้อนนะพี่เนาะ
ส่วนผู้รับใช้คือแบบ
ไม่ฝนไม่ตกเลยอะปีนี้แปลกอะทำไมปีนี้สงกรานต์ปกติฝนตกนะปีนี้มันไม่ตกเลยเนาะ
ต้องโหวตออกอ่ะ
อืมงง ใช่ ก็เลยงงไม่ตกเลยนะมีแต่ลมแล้วลมร้อน <laughs> ไม่ใช่ลมเย็นนะลมร้อน
ดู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 
ใช่ใช่พี่ไม่จริงๆแดดอะก็หนูไปหนองเสือ
จะสมิตา
ไอ้ช่วงสงกรานต์เนาะแต่หนูว่าต้องแบบจังหวะออกไปซื้ออะไรตอนบ่ายบ่ายสองบ่ายโมงเที่ยงอย่างนี้ใช่ป่ะ
ขาอีกสองคนเองนานะ ขาอีกสอง คนเองนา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  เร็วเร็วเร็วเข้ามาสิ
มากินเพราะไปนอนค้างบ้านเขา2 คืนไง น้องกลับมากรุงเทพน้องบอกว่าพี่เหมือนพี่ปั๊มขึ้นมา
หวีเยอะคำหยาบนะคะทุกคน โอเค เข้ามาพอดี
ขนาดโดนแดดแค่หนองเสือเนี่ย
เย้ เราอยากได้เจ้าพ่อ
ดีออกไปแบบตอนบ่ายตอนเที่ยงอะไรเงี้ย
เจ้าพ่อเจ้าพ่อเจ้าพ่อ
ร้อนจริงๆพี่
ขอเจ้าพ่อหน่อยจะกัน
อืม
หรือไม่ก็พาลงก็ได้
ก็น้ำอ่ะ พี่น้ำที่กรุงเทพยังดีนะ
โอ้โห เหลืออีกแล้ว
มันร้อนแต่มันไม่ได้เป็นน้ำร้อนนะแต่หนองเสือพี่
ต้องทำภารกิจอีกแล้วอ่ะ
ไม่ต้องอย่าเปิดเลยนะตอนเที่ยงบ่ายเป็นน้ำร้อนเลยพี่
เดี๋ยวหลัง จากคลิปจบนะฮะ
เพราะว่าท่
เดี๋ยวเราจะ
อบ้านท่อสามีอยู่ข้างนอกไง
ไปเล่น
ท่อน้ำอ่ะ
อีกรอบหนึ่งนะ
อืมแล้วมันตากแดดไงพี่แล้วเวลาเปิดน้ำทีน้ำร้อนชัดๆเลย
แต่ว่าเรากลัวเจ้าพ่อมากนะตอนนี้
ร้อนอ่ะร้อนแบบร้อนเลยอ่ะแบบต้มไข่เลย
เราจะไม่อยู่กับใครมากนะคะเพราะว่า
อืม
มันไม่มีวิ่งไง
อืม
เขากดทำไมอ่ะเว้ย
แบบร้อนจริง
ผมบังกล้อง
ปีนี้ร้อนแรงมากเลย ไม่เคย
จะกดทำไม
อืมเพราะเห็นเขาบอกเอเชียฝนจะตกเยอะ อ๋อวันนี้ไอ้ดวงอาทิตย์ตั้งฉากด้วยพี่เลยเวลาไปแล้วไม่ได้ไปดูออกไปดู <laughs> สายพอดีไม่ได้ออกไปเลย พูดไปงั้นเลย เห็นบอกมันตั้งฉากกรุงเทพมั้งมันไง อืมดวงอาทิตย์อะ อันนี้อยู่ในห้องแอร์ก็เลยไม่ค่อยนั่น
เป็นด้วยกันแหละ
จริงๆเมื่อคืนตั้งใจจะไม่มาเล่นเลยเพราะว่าตรงออฟฟิศทำงานทำห้องไงพี่
บอกทุกคนโหวตสีชมพูคนที่ตังหูรูด
ตรงนั้นมันโล่งเนี่ยพี่เห็นปะ
อ๋อโหวตสีม่วงกดผิด
แอร์คือ
เขากดผิดนะเขากดผิด สีขาวเป็นคนดี
ไหนบอกมาหน่อยบอกปิดแอร์ขึ้นห้องสองห้อง
อ่ะฮะสีใช่สีขาวเป็นคนดี
นางบอกไม่เอากลับบ้าน
เขากำลังกล่าวหาคุณอยู่นะ
แล้วเมื่อคืนนะ ยอมอาบน้ำสระผมด้วยนะแต่ว่าง่วงในตอนเป่าผม
โอเค บอกแล้วว่าสีม่วงเป็นคนดี
สระผมอาบน้ำตอนตีหนึ่งเลยเมื่อคืน
ให้ฉันพูดบ้างเถอะอย่าปล่อยมาอีดีเฮ้ยชมพู
ความอยากมากเลย
คือจะบอกให้ว่าสรุปจะให้โหวตใครสักที
ไม่น่าจะเปิดทางเพราะเคยบอกว่าคิดถึงลูกค้าข้างนอก
เพราะว่า อันนี้เรามาดูแหละ
อันนี้รอเล่นเกม
เพราะตอนแรกเขาบอกให้โหวตม่วงใช่ไหมแต่ พอสักพักก็มาบอกม่วงเป็นคนดีสรุปให้โหวตสีอะไรกันแน่
อืม อืมคืนนี้เดี๋ยวเล่นเกมก่อน คืนนี้แม่ก็จะต้อง ลูก
วิเราลืมบอก
เสียงดังมากแบบเราเสียงเดี๋ยวพอได้ยินเสียงเลย
เอา เวสตา
เล่นเกมบางทีเสียงดังพี่มันปกติ
เท่าที่รู้นะว่าคือ
อืม
เมื่อกี้สีฟ้ามินวิ่งตามเราอะ
คือ เขาไม่ได้ทำ พี่แต่ลูกเขยเราพูดทีโอ้โห เสียงดังมาก
เมื่อกี้ฟ้ามินวิ่งตามเราอะ เมื่อกี้ฟ้ามินวิ่งตามเรา
แต่เวลาใครถามอะไรพูดค่อยพี่แต่เวลาคุยกับแม่หรือว่าเล่นเกมเนี่ยพูดดัง อืมอาจจะ ประมาณ
อันนี้เราไม่รู้แล้วอันนี้เรา
น่าจะประมาณนั้นพี่
ไม่รู้ เราไม่รู้
นั่งปิดแมสต่อแล้ว <laughs> รีบอะไรสปีด
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันนะ
งานร้อน
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ
เดี๋ยวโทรมาบอกพี่ว่าเออมันนับยังไง
ไม่รู้เหมือนกัน
จะได้ช่วยกันจำ
แต่ฟ้ามีน่าสงสัยมากเลยอะ
เดี๋ยวลืมทุกทีเลยพอเขียนเช็ค
เอาโหวตชมพูไปก่อนก็ได้โหวตชมพูไปก่อน จ้ะใช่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  แต่ทุกคนข้ามเยอะกว่านะก็เลยไม่พอ อ๋อลืมไปใหม่มันเปิดไม่ได้ที่หนัง ทุกคนข้ามหมดเลย เดี๋ยวเราขออนุญาตใช้การ วิ่งมาก่อนนะ แล้วเราก็เดี๋ยวพอเราสงสัยใครนะเดี๋ยวเราก็ จะ ไป เก่งระดับหนึ่ง เก่งระดับหนึ่งจริงๆอะเดินช้ามาก เดี๋ยวเราทำ quest ก่อนดีกว่า เอ้ยน้ำเงินน้ำเงินเป็นน้ำเงินเป็น น้ำเงินเป็นนะทุกคนน้ำเงินเป็น กดเลยกดเลยกดเลย ทุกคนว่าสีน้ำเงินสีน้ำเงินเป็นสีน้ำเงินเป็นสีน้ำเงินเป็นเจ้าพ่อสีน้ำเงินเป็นเจ้าพ่อ <laughs> สีน้ำเงินเป็นเจ้าพ่อทุกคน เจ้าพ่อแหละ
อยู่ไหนครับผมตามไม่ได้เลย
จะบอกให้ว่าสีน้ำเงินน่ะวิ่งตามเรามาตั้งแต่แรกและ ไม่อย่าเพิ่งโหวตชมพูโหวตน้ำเงินไปก่อนน้ำเงินคือเจ้าพ่อโหวตไปเลย ไม่ใช่ฟามินจ้ะเพื่อนน้ำเงินจ้ะ น้ำเงินจ้ะเพื่อน น้ำเงิน ทุกคนถ้าไม่โหวตน้ำเงินคือฉัน จะ หยุดปิดคลิปแล้วนะ ฉันจะปิดคลิปแล้วนะถ้าคุณไม่ยอมโหวตน้ำเงิน ทุกคนเดี๋ยวเราจะปิดคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบายปิดคลิปได้อย่างนี้เลยโดยที่เขาไม่ยอมโหวตตามเรานั่นเอง บ๊ายบายนะ